ถ้าเกิดมาทำไมนี้ ดังนั้นต้องอ้าง ปฏิจจสมุปบาทก่อน หรือไม่ก็อ้างอริยสัจสี่ก่อน อริยสัจสี่กล่าวว่าทุกข์ คือสัตว์โลกนี้ทุกตัวทุกตนเกิดมามีทุกข์เท่านั้น และทุกข์เกิดจากใด เกิดจากตัณหา เกิดจากความอยาก นี่ นั้นสาเหตุที่ทำให้สัตว์เกิด คือตัณหา ที่นี้ก็ตรงกับอริยสัจสี่ไปเลย อริยสัจสี่ก็กล่าวเรื่องตัณหา แต่อริยสัจสี่อธิบายละเอียดกว่านั้น ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงที่ เริ่มที่สุดคืออวิชชา เมื่อ อวิชชาคือความไม่รู้เกิดขึ้น เรารัดมานี่เลยนะถ้าเอาทั้ง12อาการนี้ จะดูสับสนและเข้าใจยาก ดังนั้นรัดมานี่เลย เพราะอวิชชาเพราะความไม่รู้ ไม่รู้ในอะไร ไม่รู้ว่าโลกทั้งปวงนี้เป็นอนิจจัง ไม่รู้ว่าโลกทั้งปวงนี้มีทุกข์ ไม่รู้ว่าโลกทั้งปวงนี้เป็นอนัตตา เพราะไม่รู้ จึงเกิดตัณหา พอเกิดตัณหา จึงเกิดอุปทาน เกิดภพเกิดชาติ ดังนั้นสรุปว่า เหตุที่สัตว์เกิดนี้เพราะตัณหา ลงกับ อริยสัจสี่ไปเลย ทุกข์เกิดเพราะตัณหา ดังนั้นถามว่า มนุษย์เกิดมาทำไมหรือสัตว์ทั้งหลายเกิดมาทำไม จึงตอบว่า เกิดมาเพื่อให้หายอยาก
อ๋อ
เกิดมาเพื่อให้หายอยาก เกิดมาทำไมเกิดมาเพื่อให้หายอยาก แล้วถามว่าเกิดมาแล้วหายอยากไหม ไม่หาย เกิดมาแล้วก็อยากเพิ่มอีก เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็อยากเกิดเป็นเทวดาบ้างเกิดเป็นพระพรหมบ้าง หรือ เกิดอยากนั่นอยากได้นั่นได้นี่ไม่จบ ดังนั้น คำถามข้อนี้มาเพิ่มปัญหาข้อใหม่ ว่าเกิดมาแล้วหายอยากไหมไม่อยาก แล้วจะทำไงล่ะ ถ้ายังสนุกกับความอยากอยู่ก็สนุกไป แต่ก็ยังอย่าลืมทุกข์นะ แต่ถ้าเห็นโทษเห็นทุกข์เมื่อไหร่ ก็ อย่าเกิด อย่าเกิดทำยังไงล่ะ เพราะถ้าเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ดังนั้นทำอย่างไรจึงจะไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย คือตัดตัณหาซะ นั่น
อืม
ปัญหาเริ่มจากว่าเกิดมาทำไม โยงมาถึงตรงนี้เลยว่าเกิดมาแล้วหายอยากไหม ถ้าไม่หายอยากก็อยู่ไปหรือถ้า เห็นโทษความอยากแล้วจะหยุดเกิดก็ได้ โดยตัดตัณหานั่น มีปรารถนายังไง คือปฏิบัติตามมรรคมีองค์8หรือ8ข้อนี้สับสนไปเอาแค่3ข้อ3ข้อง่ายด้วย ศีลสมาธิปัญญา
อืมครับ
ดังนั้นสรุปอันนี้อยู่ในเรื่องนี้ <laughs> ครบเลย
อ๋อครับขอบพระคุณครับหลวงพ่อ